สวัสดีค่ะ พบกับ EP 12 ของ Neo Decor Design นะคะ เดี๋ยวมาดูบ้านคุณต้อย่านบางกรวยตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินเข้ามาเลยค่ะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นห้องรับแขกนะคะ เราจะแต่งผนังด้วยกระจกเงาดำแล้วก็กระจกเงาทองเจียปลีต่อกันนะคะ แต่ละชิ้นเนี่ยจะเจียมาต่อกันไม่ได้ว่าเป็นการเซาะเส้นนะคะ ส่วนตัวลิ้นชักทุกอย่างก็คือจะเป็น soft close เป็นกดกระเด้ง ครั้งนี้จะเป็นลิ้นชักกดกระเด้ง soft close นะคะ แล้วก็ตัวบานเนี่ยเราจะดูให้มันเรียบๆไว้เพราะว่าตู้เก็บของข้างล่างเนี่ยเราเยอะแล้ว ส่วนตัวบานนี้จะพิเศษตรงที่ว่าจะเลื่อนได้ เลื่อนเปิดออกมามันจะเป็นหน้าต่างของบ้านนะคะ ซึ่งก็จะเปิดหน้าต่างออกไปรับลมภายนอกได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวเราก็เก็บเข้ามาไม่ต้องใช้ผ้าม่านนะบานนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นเซตตู้โชว์นะคะ จะเป็นบานอลูมิเนียมกระจกใสเพื่อว่าลูกค้าจะได้วางของเราใส่ LED ให้ทุกชั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผนังหินตกแต่งสวยๆกับกระจกเราจะล้อให้มันเป็นธีมเดียวกัน ในมุมนี้จะเป็น luxury แล้วก็นี่ก็จะเป็นตู้โชว์อีกใบ ส่วนสายสีดำที่เห็นนี้นะคะ จะเป็นสายลำโพง ซึ่งบางทีลูกค้าเนี่ยต้องการมีลำโพงอะไรตรงไหนเนี่ยเราจะวางแผนแล้วก็ทิ้งสายลำโพงออกมาให้ แล้วก็เวลาลูกค้าใช้เนี่ยลูกค้าจะได้กลับไปใช้ลำโพงตามที่เคยอยากได้เหมือนเดิม ส่วนตัวหลุมฝ้าตัวนี้เนี่ยเราก็เหมือนเราออกแบบให้แล้วก็มาใส่สแตนเลสโค้งนะคะ ตัวสแตนเลสเก็บงานของเราเนี่ยจะไม่ใช้เป็นแผ่นแบนอย่างเดียว เราจะใส่เป็นตัวยูครอบทำให้ฝ้าเขาดูมีมิติขึ้นนะคะ แล้วก็หลุมไฟเราก็ทิ้งไฟให้เขา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล่องม่านจะทำเผื่อว่าจะแขวนแอร์ ทางลูกค้าต้องการไว้แอร์ตรงนี้ แต่ว่าถ้าไว้แอร์เนี่ย แล้วก็ใส่ผ้าม่านใต้ล่างจะเห็นรางม่าน ก็เพื่อไม่ให้เห็นรางม่านจึงต้องทำกล่องนี้ขึ้นมา ค่ะ ของห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องรับแขกสำหรับแขกส่วนตัวที่เป็นทางการนิดนึง ตอนนี้ต่อมาเนี้ยจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เหมือนกับ Family Zone ตรงนี้ก็จะเป็นเซตตู้ทีวี ผนังเราบุด้วยหินอ่อนนะคะ แล้วก็ตัว top ก็เป็นหินอ่อนหินอ่อนจริง แต่เป็นหินจริงนะคะ แล้วก็เป็นลิ้นชัก soft close ทั้งหมด ตัวบรรยากาศเนี้ยจะมีตู้โชว์ไว้ด้านข้างสองข้าง แต่ละชั้นเนี่ยเราจะใส่ไฟ LED ไว้ แล้วก็มีเก็บของอยู่ด้านล่างนะคะ เผื่อว่าของชิ้นใหญ่ที่เราไม่ได้โชว์ ตรงนี้เราแต่งเป็นซุ้มสวยงามนะคะครอบซุ้มออกมาเลย ให้มันมีการแบ่งมิติ ให้มันไม่ราบเรียบเกินไป นะคะ ก็ใส่ซุ้มหุ้มด้วยสแตนเลส rose gold แล้วก็กระจกเงาทอง ตรงนี้เนี่ยเราจะประดับให้เต็มพื้นที่เลยนะคะ ในบรรยากาศตรงนี้เราก็ set up ระยะนั่งของโซฟา ส่วนตัวโคมไฟตัวนี้เราก็วางแผนการดึงไฟ ของทางบ้านไว้เรียบร้อยตั้งแต่ลูกค้าสร้างบ้านนะคะ ว่าแต่ละจุดมีจุดไฟตัวไหนบ้าง ในหลุมต่างๆ เราเป็นคนทาง Neo Design แล้วก็ให้ผู้สร้างบ้านเนี่ยเป็นผู้ทำแล้วก็ทาง Neo เองก็มีหน้าที่ในการประดับสแตนเลสตกแต่งสแตนเลสแต่เรา เขียนตำแหน่งจุดไฟไว้นะคะ อย่างสองหลุมนี้เนี่ยก็จะใช้ไฟต่อเนื่องกัน ตรงนี้จะเป็นโซนทานอาหาร นะคะ แล้วก็ตอนนี้เก้าอี้ยังไม่มา แต่ว่าลูกค้าก็คือ set up size ต่างๆ ตาม interior ของเรา แล้วก็ในส่วนของ ตัวผนังตรงนี้นะคะ จะเป็นผนังตกแต่ง ซึ่งผนังนี้เนี่ยเหตุผลที่ต้องมีผนังตรงนี้เป็นซุ้มสวยๆ เพราะว่าเดิมทีมันมีเสาอยู่ตรงนี้ ทางเราเองหุ้มเสาแล้วก็แบ่งเป็นโซนนิ่งให้ลูกค้าเลยว่าตัวนี้จะเป็นโซนนั่งเล่น และตรงนั้นจะเป็นโซนรับแขกนะคะ เราก็จะประดับกระจกสแตนเลส กุ อะคริลิกลายหินนะคะ ให้บรรยากาศมันดูกลมกลืนกับในบ้าน พร้อมวางตำแหน่งไฟ กำหนดระยะต่างๆ ให้ทางลูกค้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่องวางตู้เย็นนะคะ โดยเราจะกำหนดช่องเนี่ย โดยรู้ไซส์ตู้เย็นจากลูกค้าก่อน แล้วกำหนดให้มันเหมาะสม เราก็จะไม่เอาชิดมากเพื่อจะได้ระบายอากาศ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นถาดวางช้อนต่างๆนะคะ รางทั้งหมดเนี่ยเป็น soft close เป็นงานติดโฟมิก้านะคะ เป็นสี ออกจะเป็นแดงเข้มนิดนึง เพราะว่าลูกค้าเขาชอบสีแดงกับตัดกับสีขาวนะคะ ตัวงานเนี่ยจะเป็นทั้งตู้ล่างแล้วก็ตู้ลอย ผสมด้วยบานอลูมิเนียมนะคะ ตัวบานเนี่ยก็คือจะใช้เป็นกระจกใส เนื่องจากว่าอยากจะให้เห็นของที่โชว์ข้างในอาจจะโชว์เซตจานชาม แล้วใต้ตู้ลอยเนี่ยเราก็จะซ่อนไฟ LED ตลอดนะคะ ส่วนตัว top หินตัวนี้เนี่ยจะเป็นหินขาวนะคะเขาจะเรียกว่า Crystal White Premium นะคะ แล้วก็ตัวตู้ลอยทั้งหมดเราก็จะมีช่องโล่งวางของใส่ไฟ LED ตัวไฟเนี่ยเราแยกสวิตช์เปิดต่างหากจากกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น hood ที่ลูกค้าไว้จะปรุงอาหารกับอบอาหาร แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอทำหนักลูกค้าก็จะไปด้านนี้ จะไปทางครัวไทยตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญทางครัวไทยต่อเลยค่ะ ส่วนครัวไทยตัวนี้เนี่ยทางลูกค้าเองเนี่ยก็จะเป็นทั้งวางตู้เย็นด้วย แล้วก็ซักผ้าโทษนะคะไม่ได้วางตู้เย็นจะมีเครื่องซักผ้านะคะ ไว้ซักผ้าแล้วก็ไว้ทำครัวหนัก ก็จะมีเซตวางของกับบานมีเนียม โดย interior เราจะออกแบบมาให้ ทุกห้องอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำตามแบบโดยเราเขียนแบบก่อสร้างให้ นะคะ จะมีการตัดสีดำนิดนึงให้มันแลเข้มๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วน hood ที่จะเอาไว้ปรุงอาหารนะคะ ก็จะมีถาดวางช้อน มีตะกร้าวางจานอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ช่องนี้ไว้วางเตาแก๊สนะคะ ก็จะมีตะแกรง ให้คุณเขาวางของ บางอย่างเราอยากจะตีโล่งไว้ก็มีตะแกรงบ้างเล็กน้อย เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้ที่วางพวกหม้อใหญ่ๆ มันก็จะโล่งหน่อย ห้องครัวก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่ะส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นห้องทำงานของเจ้าของบ้านนะคะตัวห้องนี้เนี่ยคือไม่ว่าตู้ต่างๆเนี่ยทางเราเนี่ยดูมาจากตู้ใบเดิมที่คุณลูกค้าเลยว่ามีบูชาพระหรือเทพองค์ไหนแล้วก็ ทำตู้ตามไซส์วัดองค์เทพฮกหลกซิวหรืออะไรต่างๆหรือองค์อาแปะลงสีที่ลูกค้าเคยใช้เนี่ยก็คืออยู่ในนี้ครบส่วนตัวโต๊ะทำงานตัวนี้เราก็เป็นคนทำให้ลูกค้าเหมือนกันโต๊ะตัวนี้เนี่ยไปวัดสเกลจากโต๊ะเดิมของบ้านคุณลูกค้าว่าโต๊ะเดิมเนี่ยไซส์เท่าไหร่ที่พี่ลูกค้าเขา สะดวกที่จะใช้ไซส์ตามนี้นะคะตัวหน้าลิ้นชักต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นแบบเงานะคะ จะเป็นลักษณะเงาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นไวท์บอร์ดใหญ่เผื่อบางทีลูกค้าช็อตอะไร ก็อันนี้ก็ pattern ห้องนี้จะเรียกได้ว่ามาจากการใช้งานที่ลูกค้าคุ้นเคยเลย เราก็มาลงจากบ้านหลังเดิมมาลงสเกลบ้านหลังใหม่ให้เข้ากับพื้นที่ของบ้านหลังใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็น daybed นะคะก็คือจะนั่งเล่นตรงหน้าต่าง take view แล้วก็ลิ้นชักตัวนี้ก็เปิดใส่ของได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตู้หนังสือตู้โชว์นะคะก็จะเป็นบานเพ่มือจับในตัวมีชั้นวางของ จะเห็นว่าแต่ละบานเนี่ยจะมีรายละเอียดประดับประดาไม่ว่าจะกระจกเข้าปาก 45 หรือว่าสเลด rose gold เราก็จะค่อนข้างเน้นให้ลูกค้านะคะ คือจะเรียกได้ว่ากว่าจะเสร็จแต่ละบานเนี่ยก็คือเก็บรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ส่วนแต่ละชั้นก็ใส่ไฟ LED ซ่อนไฟใส่สเลดเส้นตามแบบเลยนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะจะเรียกว่าห้องนอน4เป็นห้องนอน master อีกห้องหนึ่งที่อยู่ชั้น1เป็นของเจ้าของบ้านเช่นเดียวกันตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซตผนังทีวีนะคะผนังเนี่ยจะเป็นหินอ่อนตัดด้วยกระจกเงาทองกับกระจกชาดำเงาชาดำเงาดำนะคะ top หินเหมือนกัน ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตู้แล้วก็ใส่สแตนเลส rose gold ตัวสันบานเราก็จะใส่ด้วยอลูมิเนียมสี rose gold นะคะเป็นหินอ่อนทั้งหมดเลย ตัวหน้า top เนี่ยก็จะเป็นหินแล้วก็ตัวลิ้นชัก นี่นะคะก็จะเป็น soft close จะเน้นให้ดูเรียบๆตัวนี้เนี่ยเราเพ่ด้านล่างเพื่อว่าให้งานตัวจับเนี่ยมาจับอยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนต่อมาก็คือเราก็จะเป็นกล่องม่านเพื่อวางแอร์ บ้านนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเช่นเตียงตัวนี้เราก็เป็นคนทำให้ลูกค้านะคะเพราะว่าลูกค้ากลัวจะซื้อแล้วก็จะไม่เข้ากับหัวเตียง แล้วก็ตู้ข้างเตียงเราก็ทำให้ลูกค้าเหมือนกัน คลุมด้วยสแตนเลสแล้วก็ติดโฟมิก้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นผนังกระจกแต่งหัวเตียงทั้งหมด บุนวมเนี่ยเราจะใช้บุนวมตัดด้วยสแตนเลสจะเป็นสีเดียวกันทั้งเซ็ตลูกค้าแค่ซื้อที่นอนกับห้องนี้เนี่ยเรียกว่าซื้อที่นอนกับผ้าม่านมา แล้วก็คืออยู่ได้เลยเพราะว่าลอยตัวทั้งหมดเนี่ยเราเตรียมไว้ให้หมดแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนบังหน้าต่าง เพราะว่าจะเน้นให้ไม่ต้องใช้ผ้าม่าน ก็จะเปิดออกไปได้อีกเช่นกัน เพื่อจะรับลมของบ้านโซนบริเวณนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ต้องการแสงก็คือปิดเข้ามาก็จะเป็นความเป็นส่วนตัว ส่วนตัว daybed ตัวนี้เนี่ยก็คือข้างล่างก็ใส่ของได้ นะคะ แล้วก็ข้างบนเราก็จะใส่มือจับเป้ล่าง ด้านบนก็เป็นเบาะเราจะเลือกให้เป็นสีเดียวกับตัวที่นอนตรงนั้น แล้วก็ด้านข้างจะเป็นตู้หนังสือ เราก็จะใส่ซ่อนไฟ LED ให้เป็นชั้นๆแล้วก็เพื่อลูกค้าจะใช้ประโยชน์ได้ทั้งด้านนี้แล้วก็ทางด้านข้างด้วย ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ดีไซน์ให้เป็น step วางผ้าม่านให้กับลูกค้า ทางบริษัท ผู้สร้างบ้านเนี่ยก็คือสร้างตามแบบเราเลย อันนี้ก็จะเป็นตู้หนังสือใบใหญ่อีกใบหนึ่งเป็นตู้โชว์ด้วยนะคะ การเก็บของที่นี่เนี่ยจะเน้นเรียบ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกดกระเด้ง ออกมาแล้วข้างในก็คือจะมีชั้นวางของ กระจกจะค่อนข้างเยอะบ้านนี้เพราะว่าจะเน้นหรูหรา luxury นะคะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เราก็จะมีบานเลื่อนบังช่องหน้าต่าง แต่ตัวนี้เนี่ย เราก็ยังเปิดได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ยังรับลมจากทางหน้าต่างนี้ได้ แต่ถ้าเมื่อจะปิดก็คือปิดมา จะไม่ต้องใช้ผ้าม่าน แล้วก็ปิดมาเป็นกระจกไว้สองหน้านะคะ ส่วนไฟเนี่ยก็คือจะเป็นไฟ LED แต่พอดีว่าวันนี้หลอดเขาขาดนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นชั้นแล้วก็มีไฟอัตโนมัติตามตู้ต่างๆนะคะไว้แขวนเสื้อผ้า อันนี้จะเป็นห้อง master bedroom ที่อยู่ข้างล่างนะคะ เป็นห้องนอน4หน้าบานกระจกเนี่ยจะเป็นคิ้วไม้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นคิ้วไม้ ของเราเนี่ยจะใช้เป็นคิ้วไม้สักนะคะ กับคิ้วโพลี ตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นชักวางของ หน้าลิ้นชักก็คือจะเป็นกระจกใส่ ของต่างๆนะคะ ก็จะเป็นตีมือจับเพ่ในตัวเพื่อว่าจะได้ไม่ต้องการให้มีมือจับออกมาขวางนะคะ เน้นเรียบๆหรูๆ ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นกดกระเด้ง จะเป็นกดเพื่อเปิดแล้วก็ใส่ของนะคะ โอเค จะมีไฟทั้งตู้ล่างตู้บนเลย ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะคล้ายกันนะคะ ค่ะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นห้องฟิตเนสนะคะ ห้องฟิตเนสเนี้ยแต่ลูกค้าเนี่ยยังไม่ได้เอาอุปกรณ์มาจะเห็นว่าที่พื้นเนี่ยมีปลั๊กฝังพื้นไว้สำหรับรอเผื่อลูกค้าเอาลู่วิ่งหรืออุปกรณ์เนี่ยมาใช้ก็คือสามารถจะเสียบปลั๊กตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยจะเป็นปลั๊กแบบ pop up แต่ว่าถ้าเกิดจะเปลี่ยนใจทำเป็นห้องสังสรรค์หรือ entertain อะไรก็ยังได้เพราะเราเผื่อจุดทีวีอะไรต่างๆให้แล้วแล้วก็สายแลนตรงนี้เนี่ยจะเป็นงานกุผนังทั้งหมดเลยนะคะเป็นซุ้มแล้วก็ยกฝ้าตามแบบที่ interior เราดีไซน์ ครั้งนี้เราจะยกตรงกลางสูงและข้างๆให้เสมอกันไม่เป็นเหลี่ยมเหมือนทุกครั้ง ห้องนี้จะเน้นเป็นกระจกเงาใสแล้วก็กระจกเงาทองให้มีตัดขอบนิดหน่อยให้ดูมีดีไซน์นะคะ ส่วนโทนไม้เนี่ยเราจะเอาเป็นโทนไม้อ่อนแล้วก็มี texture เพื่อให้บรรยากาศเมื่อจับดูแล้วเนี่ยจะเสมือนไม้จริง แล้วก็ติดสแตนเลส rose gold นะคะห้องนี้ลูกค้าบอกอาจจะเปลี่ยนใจทำเป็นห้องดูหนังอีกห้องนึง ก็กำหนดจุดแอร์อะไรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับห้องนี้เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนวัตถุประสงค์การใช้ได้ตามอัธยาศัยของเจ้าของบ้านเลย อันนี้จะเป็นตู้เก็บตู้โหลดไฟนะคะทางเราก็ทำเป็นตู้สูงตามท้องกระไดให้ลูกค้า จะสำหรับเก็บตู้โหลดไฟแล้วก็เก็บอุปกรณ์ต่างๆให้ทางลูกค้านะคะแล้วข้างล่างก็จะมีชั้นวางของด้วยตัวนี้นะคะจะเป็นชั้นวางของตลอดแนวเลยแล้วเราก็ใส่หน้าบานด้วยกระจกเงาทองจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยโค้งไปตามท้องบันไดเราก็ยังทำให้ลูกค้า ส่วนตรงนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom ชั้น 2 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในห้องนอนกัน ตัวห้องนอนเนี่ยเราแต่งผนังหัวเตียงแล้วก็ติดสแตนเลสห้องนี้จะเน้นเรียบๆหน่อยไม่ต้องเยอะ ส่วนบานเลื่อนข้างหัวเตียงเนี่ยจะเหมือนกันทุกห้องของบ้านนี้ส่วนใหญ่จะชอบเป็นแบบนี้เพื่อเลื่อนปิดให้หัวเตียงดู grand ดูใหญ่ ตัวเตียงตัวนี้ทางนีโอก็ทำให้ลูกค้าเช่นกันนะคะ รวมกระทั่งตู้ข้างเตียงด้วยนะคะ ตัวตู้ข้างเตียงก็ทำให้ทางลูกค้าเหมือนกัน ส่วนตัว bench ปลายเตียงก็ทำให้ด้วย นะคะเซตตู้ทีวีทั้งหมด ทางนีโอทำให้หมดเลย แล้วก็ อันนี้จะเป็นสแตนเลสสี rose gold นะคะ ออกจะมืดๆนิดนึงแล้วก็ใส่ไฟ ตอนนี้ตู้ใบนี้เราจะซ่อนไฟเป็น LED แนวดิ่ง แล้วใส่ชั้นกระจกเพื่อให้การวางของเนี่ยเห็นทั่วตู้จะไม่มืดนะคะ ส่วนตัวลิ้นชักเนี่ยจะเป็นมือจับโปรไฟล์ในตัว เราจะหุ้มขอบด้วยสันมีเนียมให้เรียบร้อย นะคะ แล้วต่อมาตรงนี้จะเป็น daybed นะคะ ลูกค้าก็ไว้นั่งพักผ่อน แล้วก็ใส่หนังสือเป็นตู้โชว์อเนกประสงค์ไว้พักผ่อนตอนบางทีดูทีวีเนี่ยเราก็สามารถมานั่งดูตรงนี้ได้ โดยหันจอมาด้านนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนี้เนี่ยก็คือจะเป็น ชุดตู้โชว์แล้วก็ตู้เก็บของอเนกประสงค์นะคะ ก็คือจะมีบานปิดเรียบร้อย เราจะเน้นบานเป็นกระจกค่อนข้างเยอะเพราะว่าให้ห้องมันดูโปร่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของ พี่เปิด นะคะ ส่วนต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตรงโซนแต่งตัวกันนะคะ โซนแต่งตัวอันนี้ก็จะเป็น walk-in closet ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตู้เวลาเราเปิดมันจะเป็นไฟอัตโนมัตินะคะ จะมีตู้มีชั้นวางของเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เป็นตู้กระเป๋า เพื่อจะวางของ จะมีแนวเสาเดิม จะเห็นว่าเราเก็บเสาหุ้มไว้ในตู้ทั้งหมดนะคะ ให้พื้นที่ไม่ต้องโชว์เสา ก็คือเป็นตู้วางตู้เสื้อผ้า นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนซ่อนเพื่อจะส่องกระจก ก็จะซ่อนมาบริเวณนี้ top ก็จะเป็น top หินนะคะ ก็จะมีกระจกซ่อนเป็นชั้นวางของด้านข้าง จะเป็นมุม walk in จะคล้ายๆกับห้องนอนสีด้านล่าง เพราะว่าตัว pattern การตกแต่งเนี่ยลูกค้าจะชอบฟอร์มประมาณเข้ามาแล้วเป็นห้องแต่งตัว ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ทางนีโอเองก็ตกแต่งห้องน้ำให้ลูกค้า นะคะ ตัวเฟรมบานเลื่อนนี้เราก็ทำแล้วก็ตัวตู้ใต้ห้องน้ำ ทางบริษัทผู้สร้างบ้านเนี่ยเขาจะทำเคาน์เตอร์ไว้ แล้วก็ตามตัวเลขที่เราบอกแล้วเราจะทำตู้สวมเข้ามาอีกทีหนึ่งรวมทั้งกระจกสองหน้าด้วยนะคะ ก็คือจัดครบตั้งแต่ห้องน้ำห้องนอนห้องแต่งตัว เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันต่อนะคะค่ะ อันนี้ต่อไปนะคะจะเป็นห้องนั่งเล่นชั้น2นะคะ ห้องนี้เนี่ยจะมีบานเลื่อนเหมือนกันห้องนี้บ้านนี้ส่วนใหญ่จะชอบเป็นบานเลื่อนบังช่องหน้าต่างนะคะ เพื่อว่าไม่ต้องการใช้ผ้าม่านมากจนเกินไป ก็ใช้เปิดออกรับลมเช่นกัน บานเลื่อนก็จะเป็น soft close นะคะ มันก็จะปิดเข้าไปเอง ตอนนี้จะเป็นผนังทีวีเราบุไว้เพื่อว่าไว้ซับเสียง ส่วนเซตตู้ทีวีจะเห็นว่าช่องโล่งต่างๆ ตัวนี้เนี่ยเป็นช่องโล่งที่เกิดจากเครื่องเล่นของลูกค้าจริง ๆ เลย เราไปวัดเครื่องเล่นมาว่าไซส์เท่าไหร่ เราเว้นช่องตามนั้นเลย เวลาลูกค้ามีซับวูฟเฟอร์หรือว่ามีเครื่องเสียงเนี่ย เราก็จะเว้นช่องตามอันนี้คือตามเครื่องเสียงลูกค้าเลย ใส่ไว้ในชั้นล่างนี้นะคะ แล้วก็ผนัง top ก็จะเป็นหินอ่อน ตัวบานนี้ก็จะเปิดได้เช่นกันนะคะ จะเน้นให้ผนังเนี่ยดู grand แล้วก็ดูหรูหราใหญ่ใหญ่ขึ้นมาให้ไม่ผนังทีวีไม่เล็กเกินไป นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดตู้โชว์นะคะ ตัวสีอลูมิเนียมตัวนี้เนี่ยเป็นสี brown ที่เราสั่งทำเฉพาะให้ทางลูกค้าเลย เราได้เอาสีมาให้เลือกก่อน ก่อนจะตัดสินใจสั่ง เพราะตอนแรกเนี่ยเป็นสี rose gold แต่ลูกค้าบอกสีเข้มสีสว่างไป ก็เลย drop มาใช้สี brown แทน ทั้งหมดนี้นี่คือเปิดได้หมดนะคะ จะเป็นกดกระเด้งจะไม่ได้ใส่มือจับอะไร ก็จะเป็นชั้นวางของ เราเน้นวางให้คุ้มค่าเลย เพราะว่าบ้านเนี่ยถ้ายิ่งอยู่เนี่ยของจะยิ่งเยอะเป็นเรื่องปกติ แล้วพอเราไปซื้อตู้ลอยตัวมาใส่เนี่ย มันก็คือจะไม่เข้ากันกับบรรยากาศของบ้านนะคะ จะมี2ใบแล้วก็จะเห็นว่ามีสายลำโพงโผล่ไว้ด้วย สายนี้ก็คือจะสำหรับให้ลูกค้าไว้ติดลำโพง เราก็วางแผนดึงไว้ให้หมดเลย ตามตำแหน่งที่ทางบริษัทเครื่องเสียงมาดูแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ห้องนี้ก็ค่อนข้างกระชับเอาไว้ดูหนังฟังเพลงอีกห้องหนึ่ง สำหรับห้องนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็หลุมฝ้าเราก็ตกแต่งให้อีกเช่นกัน จะสังเกตว่าหลุมฝ้าในแต่ละห้องของบ้านนี้จะคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน จะดีไซน์ที่แตกต่างกันไม่ว่าขนาดหรือว่ารูปแบบ การต่อกระจกนะคะ จะมีการใช้สีกระจกที่ไม่เหมือนกัน ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องพระนะคะ ตัวด้านล่างเนี่ยจะมีลิ้นชักวางของ แล้วก็เป็น top หินอ่อน snow white ถ้าไปดูใกล้ๆเนี่ยหินจะมี glitter นะคะ แล้วตัวผนังเนี่ยจะเป็น wall พิมพ์ลาย เราดีไซน์มาแล้วเนี่ยเราไปสั่งทำลายเฉพาะของบ้านลูกค้าเลย แล้วตรงตามสเกลของลูกค้าด้วย แล้วก็ทำซุ้มยื่นออกมาซ่อนไฟ LED ตัวสเตนเลสเนี่ยเราดัดกรามโค้งของแบบเขาเป๊ะเลย เพื่อให้มันดูเป็นซุ้มยกระดับให้ห้องมันดูมีมิติ ตัวซุ้มพระนี้เนี่ยเราเข้าสเกลแล้วก็ตัวรูปเนี่ยจะเป็นวอลเปเปอร์พิมพ์ลาย โดยเราออกแบบลายมาเนี่ยให้พอดีสเกลกับขนาดของซุ้มนี้เลย โดยเฉพาะห้องนี้โดยเฉพาะ ตัวแบบต่างๆเนี่ยเราทำตามแบบ 3D เป๊ะเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าโทนสีต่างๆ เราดีไซน์มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาใส่ไฟ LED เพื่อให้ซุ้มมันดูมีมิติไม่ได้เป็นระนาบเดียวกัน ส่วนด้านหลังของหิ้งพระนะคะ เราก็จะหิ้งบูชาพระเราก็จะเป็นตู้วางพระ แล้วก็เก็บหนังสือธรรมะของสะสมนะคะ ก็จะไว้ตู้นี้จะเห็นว่าด้วยความที่พื้นที่เล็ก เราจะใส่กระจกเงาปลีด้านซ้ายนะคะ เป็นข้าวหลามตัดให้ห้องมันดูมีความหรูหราขึ้น ส่วนด้านบนต่างๆที่เห็นเป็นรูป พระเนี่ยเราเปิดออกมาใส่ของได้หมดนะคะ ด้านบนนี้ก็คือใส่ของได้ นะคะ แต่ว่าพอดีตัวเตี้ย <laughs> ไม่เป็นไรใส่ของได้แล้วก็คือเราพยายามทำให้บรรยากาศเนี่ยเหมือนกัน ทั้งสองฝั่ง ค่ะ ต่อมานี้จะเป็นห้องนอน2นะคะ ห้องนอน2ก็จะเป็นห้องนอนที่ค่อนข้างใหญ่ของน้องผู้ชายนะคะ เจ้าของห้องเนี่ยออกจะแบบมาเท่ๆขรึมๆแล้วก็มีสะสมโมเดลก็จะเก็บไว้ในตู้นี้นะคะ เป็นของสะสมเป็นโมเดลต่างๆนะคะ ก็จะเป็นบาน soft close บานมีเนียมทั้งหมดเลย ตัวลิ้นชักจะค่อนข้างเน้นเรียบๆตัวนี้ก็เป็นผนังหิน โดยผนังหินตัวนี้เนี่ยถ้ามาถ่ายใกล้ๆจะเห็นว่ามี glitter ทุกตัว เน้นบานเลื่อนเปิดปิดเช่นกันนะคะ ข้างบนนี้เป็นตู้กระจกเงาชาดำสามารถจะใส่ของได้หมดทุกบานนะคะ เปิดออกมาได้หมดแต่พอดีเปิดไม่ถึงค่ะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นที่นอนหนัง PVC นะคะ เราดีไซน์ให้เป็นสีแดง อยากให้ดูแบบมีสีที่เด่นขึ้นมาบ้าง รวมกระทั่งตู้หัวเตียงสองฝั่งนะคะทางเราก็ดีไซน์ไปให้แบบเข้ากับบรรยากาศ เวลาดีไซน์ไปแล้วเนี่ยพวกเบาะบุต่างๆ interior ก็จะนัดมาเลือกวัสดุที่ออฟฟิศหรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกก็คือเอาวัสดุไปให้ดูที่บ้านลูกค้าได้ ส่วนตรงนี้จะเป็นเซตเหมือนโต๊ะอเนกประสงค์นะคะ จะเขียนหนังสือหรือจะนั่งโน้ตอะไรเล่นๆเนี่ย ได้จะเห็นว่าค่อนข้างสูง เพราะว่าทางลูกค้าเองจะ ลูกชายเนี่ยตัวใหญ่เขาขอตัวนี้สูงนิดนึงนะคะ ต่อมาจะเป็นห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวเฟรมก็จะเป็นสีออก dark brown กับขัดกับสีไม้ นะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้า บานมีเนียมทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟ LED มีไฟใต้ตู้ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นบานค่อนข้างใหญ่ใส่เสื้อผ้าได้จุคุ้ม ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตู้กระเป๋า ก็จะเป็น บานมีเนียมทั้งหมดเช่นกันนะคะ จะใส่ของเนี่ยเราจัดให้ใส่ได้สุดถึงด้านในเลย นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ซึ่งมีกระจกซ่อนอยู่ด้านหลังตู้ได้ ตัวกระจกนี้ก็จะไม่หนักนะคะ เราจะดึงให้เป็นกระจกบานเลื่อน soft close ส่วนห้องน้ำทางเราก็ออกแบบให้ลูกค้าด้วยกระทั่งตู้เก็บของใต้ห้องน้ำก็คือจะมีที่เก็บสำหรับเว้าเป็นท่อ แล้วก็กระจกซ่อนไฟ LED นี่นะคะ ก็จะทำให้ลูกค้าครบ กระทั่งเฟรมกั้นอาบน้ำนี่ก็ทำให้นะคะ เหลือแต่ปูกระเบื้องกับก่ออ่างเนี่ยไม่ได้ทำให้ ต่อมาเนี่ยเราจะมาดูห้องนอน3กันนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้องผู้ชายอีกคนหนึ่ง ทางเราก็ทำงานตกแต่งผนังนะคะ จะใช้ตัวนี้จะเป็นกระจก mirror back นะคะ จะเป็นเงาชาดำ แล้วก็ทำตู้ข้างเตียง แต่งหัวเตียงทั้งหมดนะคะ แล้วก็ในร่องไฟด้านบนก็ทำให้ลูกค้าห้องนี้ก็จะ เข้มๆนะคะ ตัวเตียงนี้ก็ทำให้ด้วยเช่นกันนะคะ ลูกค้าเพียงซื้อที่นอนกับผ้าม่านแล้วก็แอร์เนี่ยอยู่ได้เลย เราแต่งให้ครบหมด แล้วก็เราจะมีการทำลายที่ไม้นะคะเซาะร่องให้มันมีดูมี texture แล้วก็จะเป็นตู้หนังสือวางของ จะเป็นตู้อเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น prop หิน เป็นกระจก mirror back เราเล่นรับธีมกัน ส่วนมุมนี้เนี่ยจะเป็นมุมทำงาน โต๊ะหนังสือโต๊ะทำงานอะไร แล้วก็ข้างบนวางของทั้งหมด แล้วก็จะมีไฟเพื่อสำหรับเขียนหนังสือนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นมุมแต่งตัว ห้องนี้ห้องแต่งตัวจะเป็นรูปตัว L ก็จะเป็นเน้นตู้เสื้อผ้า เราปกติเราจะจัดตู้กระเป๋าไว้ฝั่งหนึ่งให้ลูกค้าอยู่แล้ว แล้วเป็นเซ็ตตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นบานมีเนียมทั้งหมดเลย นะคะ ทั้งหมดเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีกระจกเงาเนี่ยแกมไว้เพราะว่าเผื่อไว้2ตัวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งซ่อนกระจกซ่อนไฟ LED นะคะ เราเปิดแล้วก็เปิดให้ดู จะมีชั้นวางของเป็นกระจกซ่อนไฟใต้โต๊ะแล้วก็จะมีที่วางอ c เซสซอรี่เป็นกำมะหยี่นะคะ อันนี้เราจะแล้วแต่แต่ละหลังเราจะใส่ไม่เหมือนกัน ตามที่ลูกค้า บางคนก็จะเป็น เครื่องประดับบางคนก็จะเป็นนาฬิกานะคะ ส่วนต่อมาก็จะห้องน้ำ ห้องน้ำก็แต่งให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ ห้องน้ำนี่จะมีเป็น คือเราดีไซน์ห้องน้ำให้ตั้งแต่ตอนสร้างบ้านแล้ว ว่าจะใช้ระแนงไม้เทียม แล้วก็ตกแต่งเป็นระแนงโล่งๆให้วางของเหมือนโรงแรม กระทั่งกระจกกับชั้นวางของระแนงต่างๆ เราก็ทำให้ลูกค้าหมด กระจกกั้นอาบน้ำด้วยนะคะแค่ปูกระเบื้องกับซื้อสุขภัณฑ์มาก็ ครบแล้วที่เหลือเราก็แต่งตามดีไซน์ของ interior เรา สำหรับห้องนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ถ้าลูกค้าเนี่ยสนใจเรื่องตกแต่งภายในหรือจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม รบกวนโทรมาที่เบอร์นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปของ Neo Decor Design ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ